ท่านประโยค่าวจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วก็ไปจงทั้งสํารวมใจตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่นั่นท่านฟังอยู่เสียงดินหูดินเสียงทุกถ้อยคำจิตมีความรู้สึกไปตามกระแสเสียงโดยไม่อจิตไปส่งอารมอย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่าอารมณ์ของท่านทรงสมาธิการทรงสมาธิเพื่อการรับฟังเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ในประการหนึ่งขณะใดาที่ท่านตั้งใจฟังเสียงธรรมะซึ่งไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนขณะนั้นชื่อว่าจิตของท่านว่างจากกิเลสถ้าบังเอิญจิตของว่าท่านว่างจากกิเลสจากหูเนื่องจากหูฟังเสียงธรรมะอยู่เสมอๆต่อไปอารมณ์จิตจะชิน จะมีอารมว่างจากกิเลสจนชินในที่สดกิเลสก,ก็จะหมดไปจากกิจของท่านตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสูสังละปะฏิปัญญงการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังจงตั้งใจฟังด้วยความสงบถ้าบาังเอิญจะมีกำไรยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่ท่านฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยเอาจิตน้อมยอมรับเหตุผลในการรับฟังแต่แต่ว่าอย่ารับด้วยการไร้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าจริงหรือไม่จริงถ้าว่าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและพิสุสมนิ์เนทุกท่าน หากว่าท่านมีกำลังพอจิตพอและก็ไม่ละอารมณ์แบบนี้ความเป็นพระอริยเจ้าย่อมง่ายสำหรับท่านเพราะว่าการฟังทุกวันขณะที่ฟังตั้งใจฟังในความเคารพจงคิดว่าเสียงที่ได้ฟังนี้ เป็นเสียงที่นำเอาวรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีสัมมาสัพพุทธเจ้ามาสอนและจงจำไว้ให้ดีว่าเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพานทรงตรัสแกพระนนท์ว่าอานันท์ดูก่อนอนนนท์เมื่อเรานิพพานไปแล้วพรธรรมวินัยที่เราสอนเธอจะ ที่เราพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดานี้แปลว่าครูเป็นนั้นว่าเสียงที่ฟังอยู่จงคิดว่านี่เป็นกระแสเสียงขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ความจริงและจงยันนึกว่าตมาเป็นพุทธเจ้าเสียเอง เราคิดอย่างนั้นคิดว่านี่เป็นเสียงของพระพุทธเจา้าและธรรมะนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากำลังสอนเราโดยตรงโดยน้อมจิตเข้าไปนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าเวลานี้กำลังประทับอยู่จะพาอนหน้าของเราแน่นก็กำลังพูดกับเราโดยตรงจิตจะชื่นบานแล้วก็ตั้งสันดับ สั้งใจสนับฟังเสียงนั้นแล้วก็คิดตามแล้วจงคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกินวิสัยสําหรับเราถ้าเกินวิสัยแล้วองค์สมเด็จพระบระทิพแก้วไม่สอนเราสร้างความธรรมปรีติให้เกิดในใจสร้างความกำสร้างกําลังใจคิดว่าเราสามารถสมเด็จพระบระมโลกกันหน้าจริงโปรด ถ้าคิดไว้อย่างนี้เสมอบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้ฟังบ่อยๆถ้ามีเทศนหรับฟังฟังไม่ได้เลยขณะที่ฟังขณะใดใจตั้งอยู่ในการฟังตั้งใจฟังจิตจะว่างจากกิเลสถ้ามันว่างบ่อยๆเพราะจิตเราไม่คบกิเลสกิเลสมันก็ไม่อยากคบกับจิตของเรา ในที่สุดจิตของเราก็าจะกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ความกลายเป็นผู้หมดกิเลสไปอาละสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาพรหมวิหารสี่มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามกำลังปัญญาการแนะนำกันนี่จงอยาคิดว่าเป็นการแนะนำรายละเอียดละอ ความจริงใช้เวลาอย่างนั้นไม่ได้ถ้าจะใช้ได้ท่านฟังตั้งแต่บังเกิดถึงวันตายเรื่องพสมมิหันสี่ก็ไม่จบแต่การฟังนี้ก็ถือว่าเป็นการให้รับฟังเพื่อใช้ปัญญาเท่านั้นตัวใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยฟังด้วย ไม่ใช่จะอยู่ๆก็จะมานั่งสอนกันจ,จนจบอรหันในวันนี้แต่ก็ว่าไม่ได้คนที่รับฟังอยู่มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีคนดีฟังแล้วเกิดปัญญาใช้ปัญญาทพี่คาดเคิงค่ากิเลสก็เป็นของไม่หนัก แต่ว่าสำหรับคนไม่ดีฟังแล้วมีหูก็ใกล้ก็หูกะทะมีตาเหมือนตากระทูทั้งนี้เพราะอะไรตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกะทะฟังมาฟังอะไรไม่ได้ยินสำหรับคนตามองเห็นหูฟังได้ยินแต่ไม่สนใจกับเสียงที่ฟัง คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงโปรโดเพราะว่าโปรโดมากเท่าไรคนประเภทนี้ก็โลมารกมากเท่านั้นที่นั้นบรรดาท่านันนหลายจะพิสูจน์ตัวของท่านได้ว่าท่านรับฟังกันทุกวันวันหลายครั้งท่านเล่านละความเลวได้มากกันน้อยเพียงใดจิตใจของท่านดีหรือว,ว่าจิตใจของท่านเลว ต่อไปนี้ธรรมะในด้านของพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องวัดจิตใจว่าดีมากรือว่าเลวมากคำว่าพรหมวิหารวิหาระนี่ก็แปลว่าที่อยู่พรหมนี่แปลว่าประเสริฐหมายความว่าเอาใจไปจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ แล้วเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุดที่เรียกกันว่าประเสริฐประเสริฐนีประวัติดีที่สุดพรหมวิหารมีสี่อย่างคือ 1. นึ่เมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร 3. มโทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาหรือสัญาใครสี่อุเบกขาวางเฉย ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เป็นธรรมะกลางที่ว่ากลางก็เพราะว่าถ้าบุคคลใดมีอารมณ์ใจทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติบุคคลนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาจะมีจิตทรงชานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนมีความฉลาดในด้านปัญญาสามารถไต่กิเลสเป็นสมุทเฉทวิหารได้โดยง่ายถ้าจยกล่าวก็ว่ากรรมฐา,านบทนี้เป็นกรรมฐา,านใหญ่ก็ว่าได้เรียกกลากันโดยในหนึ่งก็ถือว่าปรมวิิารสีเป็นอาหารอาหารเลี้ยงศีลให้อ่วนมีกำลัง เป็นอาหารเลี้ยงสมาธิให้มีกำลังอาหารเลี้ยงปัญญาให้มีคมกลา้าสามารถจะฟันฝระฟันจะฟาดฟ,ฟ,ฟันกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารเมื่อไรก็ได้นั่นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายท่านจะดีหรือว่าท่านจะเลวท่านจะเป็นคนหรือว่าท่านจะเป็นมนุษย์ ความจริงมนุษย์นี่เขาแยกไวหลายอย่างคําว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูงมีศีลบริสุทธิ์หรือวมีกรรมบทสิบบริสุทธิ์มนุษย์สเทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่ากําลังใจเป็นเทวดาคือมีฮิริลโอตปะปามนุษย์สพรม,มาร้าความวาร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจประกอบไปด้วยรหมิารสี่อย่างนี้ตายและเป็นพรมแล้วก็มนุสสติรชาโนร่างกายเป็นมนุษย์ใจไม่ยอมเคารพนับถือในสิทธิสิ่งกันอะกันขาดความเมตตาปราณีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัติริชานตายและเป็นสัติริชานมนุษย์สิมน่มนุษย์สั นีร่ระยะโกมนุษย์สัตว์นรกหมายความว่าคนประเภทนี้หาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้สึกตัว <c oughs> ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วขาดความเมตตาปราณีคนประเภทนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็เป็นสัตว์นรกในหมู่คณะของเราจะพอมีอยู่บ้างไหม ที่อยู่กันมาแล้วหลายหลายปียังไม่หมดความเลวยังบูชาความเลวว่าเป็นความดีเข้ากบคนนั้นก็ไม่ได้เข้ากบคนนี้ก็ไม่ได้เทอะรมใจตัวเป็นสำคัญถ้าเรามีความเลวอย่างนี้ก็ตั้งหน้าตั้งหน้าต,ตาจำไว้ว่าถ้าเราตายคราวนี้อีกหลายแสงกับ ที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์และก็เป็นมนุษย์อีกหลายแสนวาระที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากลำบากยากแค้นมีด้วยความทุกข์กระทมนัตอยู่ตลอดเวลาถ้าบังเอิญจะมีกลับเนื้อกลับตัวเสียจะได้เป็นคนกับเขาบ้าง ถ้าเป็นคนมันก็ยังยุ่งเกิดมาในโลกก็รกโลกถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีความดีอะไรยังมีทุกข์ไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักพักทุกข์อตพักทุกเล็กน้อยไม่ช้าก็มาทุกขใหม่ทุกคนเขาตั้งใจไปนิพพานกัน แต่เราทําไมตั้งใจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์ประาานมันจะมีประโยชน์อะไรตอนนี้ก็ฟังกันพระพรหมวิหารสี่นี่ความจริงไม่ต้องอธิบายก็ได้แต่ถ้าว่าเวลานี้ถือว่าเป็นการแนะนํากรรมฐานรวมอันดับแรกที่ก่อนที่จะทรงพรหมวิหารสี่ หรือว่าทำกรรมาฐานทุกกองก็จงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานกับพุทธานุสติกรรมาฐานแม้แต่กำลังฟังอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันควรจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยและก็ตั้งใจฟัง เวลาฟังก็คิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังทรงประทับอยู่ข้างหน้าของเราสมเด็จพระผู้้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณมาหาเราถึงที่อยู่และการแสเสียงขององค์สมเด็จพระบรมครูก็ก้องอยู่ในโสตประสาท ความดีขระองค์สมเด็จพระบรม,มโลกนาถยากที่เราจะบูชาให้ครบถ้วนตั้งใจไว้อย่างนี้นะตั้งใจว่าอย่งนะงายงนั้นคิดว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพระพุทธเจา้าและก็พระองค์กำลังประทับอยู่ข้างหน้าของเราใจจะได้เป็นสุขจะได้มีอารมณ์ชุ่มชื่นที่ไม่ใช่จะม,มาจะมาอดตัวเองเป็นพระพุทธเจา้ามาใช่อย่างนั้น เื่อการทำใจอย่างนี้จิตใจมันสบายมีความสุขแล้วจิตจะหมดกิเลสได้ง่ายต่อไปก็มาฟังพรหม,มวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรักคำว่าความรักในที่นี้ไม่ได้หมายว่าความรักที่รรประกอบด้วยการมาคุณเหมือนหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่ม และหญิงรักชายชายรักหญิงปรารถนาจะครองคู่นั่นเป็นเรื่องความรักเกี่ยวกับราคาะนำหน่าของกิเลสไม่ใช่พรหมวิหารสี่ที่เรามีความรักกับพระวจใจของเราเป็นคนใจดีมีเมตความเมตตาปราณีมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนและสัต หรือว่าคนทุกคนในโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่เกิดมานี่มีความรู้สึกเสมอกันรักสุขเกลียดทุกเหมือนกันหมดเรามีความรักสุขชั้นใดเขาก็มีความรักสุขชั้นนั้นสำหรับเวตาความรักต้องอยู่ในขอบเขตของความดี อย่ารักแบบโง่ในคณะของเราในมีทั้งครวาสก็ดีพระก็ดีที่มีเมตตาแบบโง่นี่มีอยู่ผมสลดใจมากคือว่าบางทีเห็นพระบางองค์เห็นครวาสบางคน พอฟังเสียงพูดในคำสงสัยก็รู้สึกเสียดายแรงที่สาวที่สั่งสอนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาได้ดีกันเนะ่ยเขาฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็จำไม่ใช่จะมานั่งหน้าตั้งหน้าตั้ง,ต,งตาสงสัยปัญญามีเพียงแค่ของเล็กๆน้อยๆก็ไม่รู้จักจะคิด นี่น่าเสียดายสงสารองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ทรงทรมานประกายมาเั้งเสียสงไขกับแสนกับรวบรวมความดีมาเพื่อแจกจ่ายแก่รรดาแทานพุทธบริษัทแล้วผมเองผมก็เสียดายแรงเงานของผมเหมือนกันเพราะตัวผมเองไม่เคยเจรียนแบบนี้ ฟังคำสอนจากอาจารย์นิดหนึ่งก็ไปไปปฏิบัติให้ได้ถ้าไม่ได้เกินวิสัยก็มาถามหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับไปทำทำเท่าสิ่งนั้นยังไม่ได้จะไม่ยอมกลับมาหาครูบาอาจารย์ยังกับบรรดาท่านหลายที่สงสัยว่าจำภาพพระพุทธรูปลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ภาพมันเลือนไปแล้วก็ลืมตามาดมูใหม่แค่นี้ก็ยังสงสัยกันว่าทําไมภาพนั้นจังนึกเห็นเห็นไม่ชัดมันก็สิ่งที่ไม่น่าจะถามถ้าใช้คําถามอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบรมงโงูมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กอมมือก็พอจะรู้การจะจําภาพจะนึกถึงภาพอะไรก็ตาม อยู่ๆจะให้อารมณ์มันแจ่มใสจำได้ถนัดไม่ได้ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆไปอารมณ์นั้นมันก็ปรากฏวันเวลาตั้งแต่ตื่นอยู่ถึงหลับจงอย่าทิ้งอารมณ์นั้นทำอารมณ์ให้มันชินคิดถึงภาพนึก,กว่าในสมัยที่เราเคยรักใครเป็นซึ่งเป็นคู่รักเวลาหลับ ตาก่อนเห็นลืมตายก่อนนึกเห็นภาพหรือว่าถ้าเรามีบ้านอยู่เราจากบ้านไปไหนเวลานึกถึงบ้านขึ้นมาเมื่อไรมันก็นึกเห็นภาพบ้านเหมือนนั้นจิตใจของเราไม่ลืมเลือนไม่ปล่อยสติสตังให้มันพลั้งเผลอที่เขาทำกันอย่างนี้มันเป็นของธรรมดาธรรมดาสำหรับด้านอารมณ์เมตตานี่ก็เหมือนกัน ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องเมตตานี่มีความสาคัญถ้าเมตตาแบบโง่ๆมันมีภัยแก่ตัวเองอย่าลืมว่าคนที่เราจะต้องเมตตาเนี่ยพระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้เป็นสีพวกคือหนึ่งอุกติตันโยคนมีปัญญาดีสองวิปติตันโยปัญญาต่ำมานิดหนึ่งสามเนยยะ อันนี้คนสามจำพวกนี้พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแต่พวกปัทภะธรรมะเอาดีไม่ได้นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสด็จหลีไม่ทรงสั่งสอนจะถือว่าโปรงขาดเมตตาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรพระสอนเขาเขาก็ไม่รับฟังสำหรับพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าจะแสดงเมตตาจิตก็ดูเสก่อนว่าคนประเภทนั้นเราควรจะเมตตาไหมถ้าเห็นว่าแนะนำแล้วไม่ได้ผลก็จงอย่าสงเคราะห์คนประเภทนั้นหลีกไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าทรงหลีกตัวอย่างก็มีอุปการชีวกเป็นต้นเขาพบองค์สมเด็จพระทศพลก่อนใครทั้งหมด แต่ถ้าว่าเขาไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่เชื่อพระสัพญยูสมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงสั่งสอนนี่ดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่ใครไปใครมาก็เมตตาเช่นดะเมตตาโงโ่ๆงโงแบบนั้นะจะสร้างความเดือดร้อนเหมือนกับเราจะให้ของเขาเขาไม่รับไปให้เขาทำไม ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปแคล้นเขาให้รับใี้ปบรกิการหนึ่งวันเวลากำหนดระเบียบพินัยเป็นของสำคัญจงอย่าเมตตาคนเกินกว่าระเบียบปีนันดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,ศาสดามีพระมหากราุณาไม่มีขอบเขต แต่องค์สมเด็จพระบรามาโลกก็เชก็วางวินัยไว้ลงโทษพระลงโทษหนึง่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบวินยัยคนนั้นเราเมตตาไม่ได้เพราะเป็นคนเลวพระพุทธเจ้าทรงวางวินัยไว้กี่พันข้อสองอยี่สิบเจ็ดนี่มันยังไม่หมด ยังมีส่วนอนพิสมาจารย์บ้างยังมีส่วนธรรมะบ้างที่พระองค์ทรงห้ามนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจา้ามีพระมหากรุณาที่คุณก็จริงแหละแต่ทว่าทรงเลือกเอาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นไม่ใช่คนเลวก็ทำนี่เมตตาของเรากำือนกันใครจะมาจากไหนก็ช่าง จะมียศธาบมรนดาศักยานะเช่นใดก็ช่างถ้าผิดระเบียบวินไหนอันนี้เราจงถือว่านั่นเขาเป็นคนเลวไม่ควรแกการเมตตาจำมาให้ดีนะแม้แต่พระก็ไม่กันพระที่บวชอยู่พรรษานี้นะี่ยบางองค์ก็ลืมตัวไปก็มีจงระวังให้ดีนะว่าเราเป็นพระ ถ้าหาว่าผิดพระธรรมวินัยเกินไปผมก็จะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงขับพระวักกลิได้ฉันใดผมก็อย่าขับทั้งพระทั้งคนที่ไม่รักระเบียบวินยัยเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนี่เป็นอันว่าเมตตาเราต้องมีขอบเขตคือเมตตาเฉพาะคนดี ไม่ใช่ไปเมตตาคนเลวไอคนเลวแต่ถ้าว่าจะดีได้เราเมตตาได้ถ้าอย่างพวกเราที่อยู่ในที่นี้รับฟังกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเลวแล้วก็ไม่ต้องเมตตาแล้วคําสั่งคําเดียวคือไปจากที่นี่แล้วก็ต้องไปท,ทันทีเพราะการที่จะติดตามสั่งสอนกันไม่มีอีกแล้วนี่เป็นอันว่าขอบเขตของการเมตตาปราณีนี่มีอยู่ ไม่ใช่ศักแต่ว่าเมตตาใครจะมาจากไหนก็ช่างในเมื่อเข้ามาในขอบเขตนี้จะต้องอยู่ในระเบียบทุริยาบทจะถือว่าเป็นแขกมาไม่รู้ไม่ได้ถ้าคนดีนี่เขาต้องเคารพในระเบียบวินัยของสถานที่สถานที่ จะถือว่าอยู่ที่บ้านฉันฉันไม่ได้ทำอย่างนี้ที่โน่นไมไ่ทำอย่างนั้นนั่นมันที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ถ้าคนไม่นักระเบวินในจงอย่าปราณีช่วยกันจัดการไปใพ้นที่ทันทีโดยไม่ต้องบอกผมก็ได้ได้คนประเภทนี้เป็นคนเลวนี่รายการหนึ่งคนพูดมากปากพร่อย ทำลายศรัทธาของคนพระก็มีคนก็เหมือนกันมีบ้างไหมพระของเราที่มีปากเลวๆไม่ได้ใช้ปัญญาคือพูดก่อนคิดใครเขาทำอะไรผิดใครก็าทำอะไรถูกต้องคิดว่าถ้าเขาทำด้วยเจตนาดีอันนี้เราก็ควรจะให้อภยัยการพังพลาดเป็นของธรรมดา การมีความรู้สึกให้อภัยสิ่งกันและกันรู้สึกสงสารในการแพังพลาดทั้งๆท,ที่เขาทำด้วยเจตนาดีแต่ว่ามันผิดไปบ้างอันนี้ก็ต้องมีจิตให้อภัยอย่างดีที่สุดก็ควรจะปลอกกำลังใจว่าเราทำผิดไปแล้ววันหน้าความดียังมีอยู่ถ้าเราเป็นสาวกของ,องค์สมเด็จพระบรมคาู เราก็ควรจะยับยั้งตั้งต้นใช้ปัญญาสิใหม่นี่สำหรับนี้เราก็ควรจะได้คงจะได้กันใน,นขอบเขตของการเมตตาเท่านั้นถ้าความจริงแล้วก็เรื่องเมตตานี่ไม่ต้องสอนกันก็ได้แต่ว่าไม่สอนก็เห็นจะไม่ไหวเพราะว่าทั้งเก่าทั้งใหม่มองมองดูแล้วบางท่านก็ดีแทนดี แต่บางคนก็เลวแสนเลวเพราะไม่มีความรู้สึกสมานึกในตัวบางคนอยู่กับผมมาตั้งสิบปีก็ยังเอาดีไม่ได้ก็มีนี่คนประเภทนี้เขาเรียกว่ามนุษย์สเปตโตคือมนุษย์เปรตหรือมนุษย์สติไรชานโนมีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสติไรชานเราจะสังเกตได้ว่าการเลี้ยงสัตว์ ถ้าคนใดคิดว่าหมาไม่จำเป็นต้องกินดีคนประเภทนี้ขาดความเมตตาปราณีอย่างนี้เขาเรียกมนุษย์สติรชาโนแค่เป็นนุษย์เป็นมนุษย์สติรชาหรือมนุษย์เปโตกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตหรือมนุษย์นิรยกรยโกใจเป็นมนุษย์แล้วก็ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์นรก อาระบันดาท่านพู้ถบริษัทนะพโยคาวจรทั้งหลายวันนี้เรกาก็ได้แเป็นขอบเขตของความเมตตาเท่านั้นแต่ยังไม่หมดแต่เวลามันหมดต่อตัวนี้ไปอรบันดาท่านผู้ถบริษัททั้งหลายจงกําหนดใจ,จตั้งอยู่ในความดีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสารวจศินให้บริสุทธิ์ ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เรามีความบกพร่องในศีลบ้างหรือเปล่ปาเรื่องการที่สองสำรวจธิ์กำลังใจของเราว่าเรามีความเรื่มใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรรมพระอริยสงฆ์หรือเปล่ปาเรื่องการที่สามนึกถึงความตายหรือเปล่ปาเรื่องการที่สี่เห็นว่าโลกเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้ใจรักคนะนินพานหรือเปล่า ถ้าบกพองจุดใดจุดหนึ่งถ้าสายกำลังใจจุดนั้นในสมบูรณ์จะมีความสุขนั่นคือความเป็นพระอริยเจา้าตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามวิทยาสายจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสงควรจะเลิกสวัสดี